สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน คือที่เว้ากันไว้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาสิพาน้องเนยน้องสาหาหน่อไม้ ตื่นเช้ามาก็หมอกลงแฮงเด้อมื้อนี้ หมอกตกแฮงๆ หาหน่อไม้ ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว หาแถวใกล้ๆแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณบ่ฮอดชั่วโมงดอก 30-40 นาทีก็เมือแล้ว โอ้ นกหยัง นกกด บินไปเลยเด้อ บินตะหว่านกล้าแล้วผู้ดำ มันเป็นนาหว่าน ข้าวสะเตี้ยจะเป็นอะไรนะ กับใบกรอบๆเนาะ หาหน่อไม้ เบิ่งนำกันสิได้อยู่บ่ กอหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ่ อยู่ข้างใด น้ำไหลอยู่บ่จ๊ะ มีปลาถืกอยู่บ่จ๊ะ ไหลอยู่เด้ อันนี้ พ่อดาวลงไปเบิ่งแยงก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง พ่อดาวลงเบิ่งแยงก่อน
ได้แต่กะปู
หาหน่อไม้อีกเอ้ย
ใหญ่ก็มีด้วยนี่
บ่ได้เอาหน่อไม้ไปแกงให้ช่าง มันเปลี่ยนเมนูอีกแล้ว ไม่มีอะไรให้กินแล้ว มีแต่หน่อไม้เด้อช่างเด้อ หน่อไม้ก็กินไปซะก่อนเด้อช่างเด้อ ช่างก็อยากอยู่ ไปได้ละแกงหน่อไม้นี่ แนวแซ่บ
ตอนเช้านี่
เที่ยงแล้ว โอ้ บ่มีแนวเกาะ ลืมเอาคนเกาะมา
พี่เอามาใหญ่หนึ่งพี่ดาว
เอามาลงมา เป็นยังไงสิบ่ลง ลงไป
หึ
ไปลงไปลงไป เดินนะเด้อ เดี๋ยวมาเร็ว
เก็บ สม
ปลาตัวนี้กันแล้ว
ได้บ่ แหนงหน่อไม้
มาดูตัวหนึ่ง
ช่วงนี้มีแต่แหนง หน่อเริ่มอยากเบิดแล้วเลย
เก็บซอง
เออน่ะแป้งซะก่อน สม
โอ๊ย คือลื่นแท้
ต้องไปหักตัวอ่อนมันเด้อ
หักอันหนึ่งอีกหนึ่งอยากหัก บ่ได้ตัวนี้นะพระดาว
เฮ้อ เป็นยังปลาแล้วเดี๋ยวพอเราสอบ
ใส่กระตาโลดตัวนี้นะ
เอาไป
ไอ้จักแนงล่ะ
มาก็ได้เริ่มได้ตึกแล้ว
ทำไมบ่อึดยำนี่
มีคนหา
ขอแต่ยำแรกนี่พอดาวเนาะ
พอได้กินอยู่พยายาม
ยำหอยำนา
นี่แหละพี่น้อง สบายดีเด้อหาหน่อไม้นำกัน โดนๆทำมาหาแต่เฮิงมาได้เลยนะ
เอานี่เอา
ทำมาหาแต่เฮิงเลยนะเนาะ มากับนาซาส่วนกันแล้วมันนะ เป็นอาทิตย์เลย
แล้วก็รีบกันเด้อ
ลีดก็มาบ่ แต่ว่าลีดบ่มาหมดลีดนี้กลับบ้านละ ต้องสอนมันก่อน เพื่อมันจะเป็นระเบียบ
ต้องตัดมันนำสับหัวมันนำ
หน่อมันเด้
น้องมัน ออกมา เรียงงามๆมันจะเป็นระเบียบจะเยอะๆ แกงให้สางสางโอ้โห แซ่บหลาย
เอาอย่าเพิ่งเอาใส่ เบิ่งสิเรียงงาม แมงอยู่เทิงเดี๋ยวนี้
นี่พี่น้องหาเขาเดียวก็ได้แกงหน่อไม้ คันยายน้องเนยบ่มาหาก่อน ยายเนยมาหาก่อนแล้วก็แจ้ว หาจุดเหย้าก็บ่ได้
ตัดแล้วบ่เนยปลายมันนะ
ตัดอยู่ปลายมัน
ก็ตัดแล้วปลายมันทันทีบ่ตัด
ตัวใดเนาะก็บ่ตัดมันก็ซ่าเนาะก็ลงแล้ว มา น่ะน้อยเดียวบัด ออกมาดิ ออกมาออกมาออกมาเลย ออกมาได้นี่ ออกมา เนยเนยขอหาเนยอีกละ
หยัง
หัวหาเนยอีกละ เนยกระบอกยัง เขามาหาหน่อไม้อยู่สิ โอ้แมง
ตบ
จะถือไว้ก่อน ไปครับพี่น้องทางใดอีกหน่อมันอยู่ไส
นี่เด้ดิ
โอ้ อันนี้มีหน่อบ่ ใช่ มีบ่
บ่แม่น ตายคนหนอแล้วจ้ะ
เอาตัวนี้ก็เอาเดี๋ยวว่า
เออเห็นแล้วตัวนี้เอ้านี่ใส่กระตา
เอาถือเอา หน่อมันสิซับจังหวะได้อันนี้เนย บ่ได้ซับจังหวะได้นี่ หน่อนี่นะ คือมากรีดได้กรีดดีแท้นี่ จะป้ายนะอ่ะป้ายก็เอา ไปละ โอเค
ตายบ่
อ๋อโชค มีแต่เนื้องามๆ
ดีลุ่มก็ได้
เอ๊ะวางพอดาวเลย
แคมหวยได้นี่
เอาพอดาวตกอะ ไปเอาพอดาวหน่อยเด้อ
คันเฮาสิบ่จมก่อน
พอดาวว่ายน้ำบ่เป็น
หวานเป็น
เป็นแต่ลอยน้ำ
ทั้งหลุมเลย
เอาไว้สอมซะก่อนปลาไว้นี่
นี่บ่หน่อย ร้อย คือในได้บาทนี่
เด้เลยพอดาวเอาไปนี่
นี่หน่อยบ่
จับอะไรวะไหม จับอะไรเลย
เนียนบน ติดเครื่องขึ้น
นี่
โอเค
จะสับได้หน่อใหม่ตัวนั้นนะ
เอามา
บ่
เขาไม่น้อยนี่สอง
ตัวใหญ่นั่น
เออสองแล้วล่ะ
ตัวเห็นไหมได้ นี่
แม่ง ได้บ่ได้เอามาสิบ่ได้ก็ทิ้ง แม่ง แถวนี้ก็พอได้อยู่หน่อไม้นะ
บ่ต้องไปหาไกล
ห่วย
ก้อนนี้สาไปหนึ่งกัน เนี่ยมันจะเป็นแค่ว่า
โอเคหยุดไปก่อน หยุดไปก่อนหยุดไปก่อน
ได้หน่อไม้นะ
ไปลุงมึงดูยกขึ้น โอ้ ใหญ่เด้อ
แรงนั่นได้บัดนี้
เอาเด้อนะผมมีคนเกาะ แมงลายแมงอยู่แหละ
บ่แม่งได้หนึ่ง
แมงลายคนเกาะผมบ่มี มาเด้อ คนเกาะกับบ่มาจากไหน
มันบ่แม่ง
ข้าวนี่ บ่ได้จักอันเท่านั้น จบเพ ไป หมดปลาลุงเอ้ย
เออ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 
นี่หน่อไม้นี่มาดู ปลาลุงเบิ่งหน่อไม้ดู คือบ่เห็นหน่อไม้จักเทื่อปลาลุงวะโอ้ยอยู่นี่แหละหน่อไม้เรียนกันอยู่ในสองหน่อเห็นบ่ นี่หน่อไม้เอ้า ยังบอกไปอีกหมดเดียดลายหมดเดียดลายถอยออกไป
เองมันก็มี
เราซับให้เบิ่งก่อน เอาแหนงมัน เอาเนย จกกระเฮงอยู่บ่
บ่ถึง แน่
สองหน่ออ้าว เราเบิ่งตัวนี้ก่อน มันขึ้น เอามันได้อยู่บ่มันขึ้นนั่น
ใส่กระตาไว้
บ่ได้แล้วมันขึ้น
หน่อไม้
ขึ้นนั่นนี่วะ
ให้คุณน้อง
บุปลาแต่เช้าๆมา ปลาคาเกเรเลยออกบ่ได้ไปไป ได้แล้วปลาลุงเอ้าซะ
หน่อไม้
ต้องเอาไปได้สอบนี่ ตกน้ำให้เรา
ตกน้ำเจาะ เด้องานบักใหญ่
แต่เห็นอยู่บ่
มาเด้อ
เก็บใส่กระตาเนี่ย
เบิดไป
เห็นหน่อไม้ส้มแล้วจ้ะปะลุง
นี่มาสม คือคนละอันกัน
เอออันนี้แล้ว
คนละอันกันบ่
มีสองอันพูหน่อไม้ส้ม
สองอัน
ระวังเทียบเข้าทางน้ำ
เอ้ย เออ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  เออเอาไปได้
ระวังตกไอ้ซะเด้อ
ก็ได้จะบ่หมุนแล้ว หมุนกันเอา
ในนี้ยังเคยเขาไป
อันมักไงก็มีเบิด
ได้เยอะ
บ่ได้
ไอ้
แกก็มา เอาเนี่ย
ข้างลุ่มก็เอาเด้อพอดาว เบี้ยไปข้างบัว
เอามาโหลดนี่นะที่บอกว่าหน่อไม้นี่นะหน่อไม้ก็ได้หลายเติบ
ส่วนแกงก็ได้พอแกงแล้วเดี๋ยวไปหาหน่อมันมาแกงบัด
นอนได้ไหม
แถวหลุมพุ่นละ
เต็มกระตาแล้วแบบนี้
เต็มกระตาก็มั้ย
เมื่อเลย เต็มกระจากก็เมื่อแล้วอยู่หยัง
คือบ่เอากระตาสันทีจ้ะ
โอ้ยสนิทก็ยังสิให้พายก็ยังบ่ไหวเลย
ไป
ยังอยากได้ใหญ่ๆอยู่
น้ำโอ่ง
ป้าจะเหาะอะไรพี่น้องเหือแล้วจะสด
เฮาบ่ได้อะไร
เขาก็ที่ไง หอมบายบางอาหารอาหารเย็น
ปะยัง
มาอีกแล้ว
ป้าเท่ากับลุงหน่อไม้เอ้า เรื่องปลาลุงมึงดู มันมีจักอันกอนี่เลย กอนี่มีจักอัน
อันเดียวนี่แหละ
อันเดียวนี่ กออันนี้มีจักอัน
เบิ่งก้อนนี้บัดนี้
มันก้อนนี่
เต็มอยู่
เต็มกระตูเลยใช่ไหม
ก้อนฟ้า
เอาบ่ได้จากข้างในก็มี จะหายเมียวหมุนไปเอา
แม่น้อยไปเอาลูก
มันแม่งนะ
แม่งก็บ่เอา
หน่อก็มีสิ
อ๋อ
แล้วมือสิหมุนก็ไปได้เลย
เข้าบ่ได้ก็บ่เข้าเลย โอ้ยหน่อไม้ก็จะไม่ลงเนี่ย หน่อใหญ่นี่แม่งอยู่ โอ้ตัวใหญ่ก็แมง เอาหน่อมันดอก ตัวใหญ่ก็มีแต่แมงกับแมง แมงก็ตัวนั้น
บ่มี
แมงก็รอดไป
แต่เป็นพี่อะ
เออเดี๋ยวทางมัน
จังว่า
แล้วไม่สมเดี๋ยวไปได้คือบ่เอา
ใช่
น่ะ
มันเอาบ่ได้
แมง
แมง
เอ๊ะหลายอันก็เอาบ่ได้
โอ้ยนี่ถือเอาให้กูเถอะ มันยากเลยเนี่ย เออ ถือยากออกมาแล้วก็จบโอ้ยมาให้เคลียร์ถลอยถลอยอีก
มันอยู่แมงบ่ได้ โอ้ ดีงามนะตัวนี้ แค่ไปแหกลายอยู่แต่ว่า
พอมาใกล้ๆ
กกยังพอได้นะ
แล้ว
สิเมื่อก็บ่ได้เมื่อแล้ว เจอหน่อไม้ตลอด
ลุงใหญ่ก็มีได้อยู่พอดีเวลา
เออ ตัวนี้คือขี้ลายทองมา ขี้ลายเลยขี้งาม ได้อยู่ ใส่กระตา นี่ก็
เต็มกระตาเลย
เดินเลย ทางนั้นมีอยู่นะซะ
พี่ครับพี่พอดาว
มันไป
พักเบิ่งแล้ว
บ่มีบ่
บ่มี
บอกว่ามันนั่งตั้งอยู่ที่นี่
สิเต็มกระตาแล้วบัดนี้
คือกันแล้วเฮ้ย
เล่นเอาใหม่นอนบักไหน
ทางไหนเอามาใหญ่ๆนะ
พี่เอาพี่ไปเนี่ย
ไหน คุณบ่
โตคุณพี่เอาไปเลย
ไปไป ใช้เลขหาก็ได้เล่นเลขหาได้เห็นบ่
สองอันพุ่นเด้อบ่ดอก
ตัวใดนี่
กดเออ
บ่แข็งเลย
น่ะ วับ เห็นบ่ ว้าแต่เป็นพี่อาจจะไม่ใหญ่แท้
เล่นเลขห้าบ่ เลขหก เล่นเลขหกเด้อพ่อดาวเอ้ย
เล่นเลขหกอะไรลืมของพอดาวเล่นเลขหา เลขหกแบบปลาลุงสิบ่ลายตา ย่างกันมันจะบ่ลายตา อ่ะ มาขับปลาลุงเบิ่งดู
อยู่
ตัวนี้มันสิเป็นอะไร
ได้บ่
ต้องจั่วลงไป
ฮะ เตรียมหัก โอ้ยฝาแฝดเหรอ นี่
เอาแฝด เอานั่นก่อน ถูออกก่อน ถูมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ อันสุดท้าย อันสุดท้ายแล้วก็เดินไปหาหน่อไม้อีก
โอ้ย ได้แต่ปลายเลย
กะเมือ
ได้กีบกระดก กีบกระดก ได้แต่เคิ่งเดียวไปจากจังหวะนี้
เออ ทำไมมันคือแหลมจังค่อยจะ
แล้ว น้ำปักอยู่นะ ได้เคิ่งเดียว โอ้ กีบกระดก
เลือด
ไปคะ เลือดพอ อ้าว เลือดพอ
ตายังกินอาซะ
ตบ
อีหยังไปตุ่ม
บ่ ฮะ หยุดก่อน
ปะลุง ทำไม พี่ก็มีนี่ ถึงพอ
เอาก็มี
เบิ่งนะผู้เดียวแล้วนี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่บ่
นี่ก็มีได้อเพิ่น
<laughs> ว้าว สวยเนาะ หน่อไม้โพด หน่อไม้โพ จั่งใดเนย ซ้อม ซ้อม เนย ซ้อม
ซ้อม ซ้อมบ่เป็น
นั่งลง นั่งลง นั่งข้างๆ กระต่านะ นั่งลง โอ้โห หน่อไม้เต็มตาเลยปะลุงเอ้ย อื้อหือ มา โอเค ซ้อมหน่อไม้ก่อนพี่น้อง สิได้กลับแหละ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะหมุน ใช่ว่า โอ้โห บ่เอามันอันนะปลาโลด มันจนเมื่อย
จนเต็มกระตา จนหล่นกระตา กว่าจะเต็มโลกเลย
ข้างนี่แหละ แถวในข้างหน้าผู้ใหญ่ บ่เอา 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 สับปลายโลดจบ
โอ้ ไม่เหลือกระตาเลย
จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ หาหน่อไม้กันสามคนมื้อนี้
อยู่ก็มีเด้อ